สวัสดีวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกันอีกครั้งกับช่อง GoLucky ช่องที่จะพาคุณมาทำนายผลหวยล่วงหน้าของทั้งไทย ลาว และเวียดนาม หรือฮานอย โดยวิธีการทางคณิตศาสตร์ สถิติย้อนหลัง และโปรแกรมคอมพิวเตอร์ช่วยในการคำนวณหาผลลัพธ์ เอาวันนี้ก่อนที่จะมาทำนายหวยฮานอยกันล่วงหน้านะ วันนี้เรามาตรวจเช็คผลของหวยฮานอยที่เราได้ทำนายเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะ ของวันที่ ห้า กรกฎาคมเพื่อทำนายผลของวันที่ หก ก็คือวันนี้ ผมได้ทำคลิปเอาไว้นะ
สวัสดีวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกับ GoLucky ช่องที่จะพาคุณมาทำนายผลหวย
โอเคครับ อันนี้เป็นเป็นคลิปของวันที่ ห้า นะครับ เดี๋ยวเรามาที่ตารางสรุปผลเลยแล้วกัน แล้วก็อันนี้เป็นหวยฮานอยของงวดวันที่ หก กรกฎาคมนะ ก็หวยฮานอยจะมีสอง สองแบบก็คือหวยรางวัลปกติหรือรางวัลที่หนึ่งกับหวยรางวัลพิเศษนะครับ เรามาดูรางวัลที่หนึ่งก่อนแล้วกัน ก็คือหวยฮานอยแบบรางวัลปกตินี่แหละ ที่ครึ่งซ้ายมือนี่นะครับ เลขที่ออกก็คือ ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า ห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า นะ เรามาดูที่วิธีการคำนวณในแบบแมทริกซ์แล้วกัน หนึ่งศูนย์ห้า นะ อ๋อ ไอ้เท่าที่ดูแล้วจะเข้าแก็บก็คือมี หนึ่งห้า นะครับ ให้ หนึ่งห้า นี่ออก ศูนย์ห้า นะครับ ส่วนวิธีการคำนวณในแบบ frequency นั้นดูแล้วไม่น่าจะมีนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรางวัลพิเศษกัน โอเคครับ นี่เป็นรางวัลพิเศษเนาะ รางวัลพิเศษของหวยฮานอยเนาะ แปดหกศูนย์เก้าห้า แปดหกศูนย์เก้าห้า อืม ดูแล้วไม่มีเข้าแก็บเลยนะ แปดหกศูนย์เก้าห้า โอเคครับ รางวัลพิเศษเราไม่มี <laughs> ไม่เข้าแก็บเลย โอเคครับผม อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเราไปทำนายผลหวยฮานอยของงวดวันที่ เจ็ด กรกฎาคมแล้วกันนะ ก็พอดีผมได้เก็บสถิติเอาไว้ในตารางสถิติย้อนหลังแล้วนะ ผมรันโปรแกรม หนึ่ง หวยไทย สอง หวยลาว สาม หวยเวียดนาม ผมกด สาม เพื่อเลือกทำนายหวยฮานอยหรือเวียดนามนะครับ เรามาที่ตารางสรุปผลเลยแล้วกันนะ รางวัลที่หนึ่ง หรือรางวัลปกติ การคำนวณในแบบแมทริกซ์เราได้เลขสีเขียว ห้า หลักทั้งหมด สิบ ชุด ด้วยวิธีการคำนวณในแบบ frequency เราได้เลขสีฟ้า ห้า หลักทั้งหมด สิบ ชุดเช่นกัน ต่อไปเรามาดูที่รางวัลพิเศษ ด้วยวิธีการคำนวณในแบบแมทริกซ์เราได้เลขสีเขียว ห้า หลักทั้งหมด สิบ ชุด ด้วยวิธีการคำนวณในแบบ frequency เราได้เลขสีฟ้า ห้า หลักทั้งหมด สิบ ชุดเช่นกัน ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ สำหรับงวดนี้ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ